วัตถุดิบกระเป๋าทำมาจากยางพาราจากท้องถิ่นพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อแก้ปัญหาราคายางตกต่ำ โดยการรับซื้อยางพาราจากคนในชุมชนมาแปรรูปเป็นกระเป๋า PYNBAX ทำให้มีการจ้างงานคนในชุมชนให้มีรายได้เสริม ช่องทางการสั่งซื้อจะมีสองช่องทาง หน้าร้านและแอป PYNBAX ขั้นตอนแรก ล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบ เลือกรูปแบบที่ใช่ เลือกสีที่ชอบ เลือกลวดลายที่ชอบ เช่น ลายเรือกอและ นก ดอกชบา หนังตะลุง ว่าว เป็นต้น ถ้ารู้สึกว่ายังไม่โดนใจที่ชอบ ก็สามารถออกแบบเองได้ ถ้าได้ที่ต้องการแล้วสามารถกดตกลง พร้อมกรอกชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ จะได้ง่ายต่อการจัดส่ง เลือกช่องทางการชำระเงิน สามารถชำระผ่านทางเครดิต เดบิต อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง และโมบายแบงกิ้ง หรือสามารถสแกนจ่ายได้ทันทีผ่านแอป MyMo by จี เอส บี ง่ายๆ สะดวกและปลอดภัย เพียงเท่านี้คุณก็ได้กระเป๋าที่เก๋ไก๋โดดเด่นไม่ซ้ำใคร และยังได้ช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่อีกด้วยนะครับ